พ็อป ร็อก สารพันเพลงฮิต ทั้งหมดคือเครื่องสร้างสรรค์ผลงานเพลงไทยให้ไปสู่จุดสูงสุดในตลาดเพลงระดับหนึ่ง แต่ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ ค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy ได้คิดโปรเจกต์พิเศษขึ้นมาที่ทำให้สองศิลปินที่ต่างขั้วกันมาผสมกัน จนได้ออกมาเป็นอัลบั้มดูโอยอดฮิตแห่งปี สองห้าสี่เจ็ด ที่พวกเราฟังและติดหูกันถึงทุกวันนี้ เบิร์ดเสก สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการโชว์เทปทัศมี อี พี สิบสาม นะครับ วันนี้เราจะมาพบกับดูโอข้ามขั้วกับ เบิร์ดเสกครับ อ่าอัลบั้มข้ามขั้วในเครือแกรมมี่ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีแกรมมี่นะครับผม นี่นะครับรายละเอียดจะเป็นอย่างนี้ อ่าออกเมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด นะครับ ปีเกิดผมเอง ฉลอง ยี่สิบ ปีไปด้วยกันนะครับ อ่า list เพลงก็จะมี เดี๋ยวนะครับกล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่ หน้าอ่าหน้า A ก็จะมีอมพระมาพูด คุณรู้ไหมครับ คอนฟิวซ่า รับแฟนเธอไม่ได้ นานเท่าไหร่ก็รอ side B ก็จะเป็นอ่าสองเป็นหนึ่งสมสาร สมสารนี่เป็นพี่เบิร์ดร้องนะครับ อ่า สวยไม่เกรงใจใคร ขอบใจจริงๆที่พี่เสกร้อง ใจสั่งมาพี่เบิร์ดร้อง แล้วก็แบบสบายๆนี่พี่เสกเอามาร้องนะฮะ ออกเมื่อ สิบเอ็ด เดือนห้า สองห้าสี่เจ็ด นะฮะ ก็คือชุดนี้เป็นชุดที่เขาแบบสองคนเนี้ย พี่เบิร์ดพี่เสกอ่ะเขายอดขายดีอ่ะแกรมมี่ก็เลยอยากจะทดลองทำบ้างอะไรอย่างงี้ครับ ว่าแบบออกมาจะ work ไหมอะไรเงี้ยป๊อปร็อกอ่ะ ซึ่งมันก็แบบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับ เป็นล้านตลับอ่ะเนี่ยครับเครดิตต่างๆ เนี่ยผมจะพอให้ดูนะครับ ว่าจะอ่านชื่อไม่ครบเท่าไหร่ นี่นะครับ สมัยก่อนเขาจะมีพวกระหงรหัสให้เราไปเลยนะครับ โหลดรูปภาพเสกโลโซกับเบิร์ดธงชัยอ๋อเนี่ยทำวอลเปเปอร์ อ่ะไปลองกดกันดูว่าผมไม่รู้กดได้อยู่หรือเปล่า นี่นะ คือช่วงนี้ผมอาจจะหายไปนานเลยนะครับ เพราะว่ามันหนึ่งคือก็ขี้เกียจสองก็คือเพิ่งปิดเทอมมาก็ช่วยพ่อทำงานนะฮะอีตอนเรียนนี่ก็คือเรียนนักเรียนหนักเนี่ยกระดาษยังมันสวยอยู่เลย นี่นะครับ อ่านี่นะครับ กล่องปั๊ม เอ็ม จี เอ นะครับ แท้แน่นอน นี่นะครับ ตัวเนื้อเทปก็สวยใช้ได้ ยังคมอยู่เลย คนอื่นก็ได้มาม้วนละสามร้อยอ่า ปั๊ม เอ็ม จี เอ สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยอ่ะ ผมรอได้รวมส่งมาประมาณร้อยแปดสิบบาทนะฮะ อิจฉาเด้ เดี๋ยวพูดให้คนก็หมั่นไส้อีก จริงๆ คือร้านนั้นเขาเขาไม่ได้ขายเทปโดยตรงครับเขาขายซีดี แล้วอันนี้มันน่าจะหลุดมาเขาก็เลยขายราคาไม่แพงมากเพื่อของไปไวหน่อยนะฮะ เป็นอินเทอร์แลนด์นะครับผม ก็สำหรับชุดนี้เพลงดังเยอะมาก ก็คือเพลงที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยร้อยละแปดสิบคือแม่งดังหมดเลย บางเพลงคือมันดังอยู่แล้ว แล้วเขาก็เอามาร้องใหม่ให้มันเป็นป๊อปขึ้น บางเพลงก็แต่งขึ้นมาใหม่เนี่ย อย่างอมพระมาพูดคุณรู้ไหมครับ แล้วแบบรับแฟนเธอไม่ได้นะเท่าไหร่ก็รอนี่ก็คือแบบแม่งฮิตหมดเลย เห็นว่านานเท่าไหร่ก็รอทุกวันนี้ก็ยังร้องกันอยู่ อมพระก็ยังร้องกันอยู่ คุณรู้ไหมครับ นี่มันดังในช่วงช่วงช่วงที่ออกเทปอ่ะก็คือคอนเสิร์ตเบิร์ดซนเบิร์ดเสกอ่ะเขาเขานัดกันเลยนะแบบแฟนเพลงไปแกะเพลงนี้มานะครับ เดี๋ยวคอนเสิร์ตนี้เราจะให้ทุกคนช่วยกันร้องนะครับ อะไรเงี้ยพี่พี่เบิร์ดเขาพูดไว้แล้วก็แบบนี่ครับคือผมฟังแล้วมันก็ลื่นหูดีครับมัน มันเป็นอะไรที่เข้ากันได้แบบไม่น่าเชื่อ คือแบบราชาเพลงพ็อปซุปตาเมืองไทยอย่างพี่เบิร์ดธงชัยแม่งจะมาแบบ อะไรนะครับอ่าจะแบบมาเข้ากับล็อกล็อกเกอร์เบอร์ต้นๆอย่างพี่เสกโลโซได้ใครจะไปเชื่อวะ ใช่ไหมใครไม่ได้เห็นเองก็ไม่เชื่อเลย แบบผมผมฟังครั้งแรกผมยังแบบฮะใช่เหรอวะแล้วแบบไปหาเทปมาฟังเออวะ แม่งก็โคตรได้อะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปฟังเสียงจากชุดนี้เลยดีกว่าครับไป้าย
แสงทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจไม่อยากมีใครมาพัวพันอมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเหนือใจเสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเผลอมีใจให้ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม คุณจะรู้บ้างไหม คืนนี้ผมนอนไม่หลับ คุณจะรู้ไหมครับ หน้าคุณลอยอยู่เต็มฟ้า อยากให้คุณโทรมาราตรีสวัสดิ์พูดชัดๆสักคำว่ารัก แค่นี้คงไม่ลำบาก เกินไป ใช่ไหมคุณ ฉันคงต้องขาดใจ หากเธอจะเดินจากไป กับใครคนนั้นที่ฉันไม่ชอบขี้หน้า ฉันคงต้องขาดใจ ถ้าเห็นเธอเต็มสองตา ตอนที่เดินเข้ามาบอกฉัน ว่านั่นคือแฟนเธอ เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย
นานเท่าไหร่แล้วเนาะ
และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน
นาฬิกาเสียเปล่าวะ
ถึงจะเหน็บหนาว
ทำไมเธอยังไม่กลับมาสักที
หนาวเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน
ทวงเวลาหน่อยแล้วกันเผื่อเธอจะกลับมา
ถึงแดดลมร้อน ขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ
อืมหลายเดือนแล้วนะ
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจสักคน
อ่านะครับ นี่คือผลงานดูโอข้ามขั้วที่โคตรจะลงตัวนะครับผม จริงๆพ็อปกับร็อกมันก็ไม่ได้ไกลกันมากหรอกครับ มันก็เข้ากันได้ครับ เพราะไมโครก็ทำพ็อปร็อกอยู่ แต่เป็นอะไรที่แบบแหวกมากนะครับ ที่เอาราชาของสองฝั่งมาเจอกันนะครับ ราชาเพลงพ็อปซุปตาเมืองไทยกับราชาร็อกแอนด์โรลเมืองไทยนะครับมาเจอกันนะฮะจนแบบเป็นชุดที่แบบสุดยอดมากๆนะครับผมก็ใครชอบชุดนี้ไปหาซื้อได้นะครับ ถ้าซีดีแพงไอ้ถ้าเทปแพงไปหาซื้อซีดีก็ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ Subscribe แชร์คลิปนี้ให้ทุกคนบนโลกได้รู้ว่ามีช่องป่วนๆอย่างพวกเรานะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเทปนะครับผม ทีนี้สวัสดีครับ